มาคาเฟ่ถึง4 ทุ่มครึ่งเลยทีเดียวนะคะ พบกับปอแก้วเพจหอaloneนะคะ วันนี้นะคะปอแก้วนะคะก็จะพาไปข้างนอกค่ะทุกคนที่ไม่ได้อยู่หอแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะเห็น location ที่อยู่หอมานานมากนะคะ วันนี้ปอแก้วจะพาไปถ่ายรูปค่ะทุกคนที่ไหนไปรอชมกันเลยนะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวปอแก้วต้องขอไปลง skincare แล้วก็แต่งหน้าสักนิดนะคะ ทุกคนแต่งหน้านี่หมายถึงว่าทาลิปเฉยๆนะคะทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนเจอกันได้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนปอแก้วก็จะแต่งอะไรไม่มากนะคะ ทุกคนแก้วแต่งไม่เป็นนะคะ แล้วก็เทปค่ะคือไม่มีอะไรให้แต่งด้วยค่ะ ทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนปอแก้วก็ได้พก item ไปด้วยค่ะ ทุกคนก็คือนี่เลยนะคะ เป็นหนังยางนะคะ ทุกคนอันนี้ปอแก้วก็มัดไปอันนึงแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบเป็นหนังยางที่วิเศษโคตรๆทุกคนเนื้อผ้าคือดีมากค่ะ ทุกคนเพราะเขาอะทำจาก silk satin นะคะ ทุกคนผ้าปกติอะที่เราเห็นเขาขายทั่วไปอะคืออาจจะเป็นผ้าซาตินเฉยๆนะคะ ทุกคนเขาชอบนิยมใช้ซาตินกันแต่ร้านนี้นะคะ ใช้ silk satin นะคะ ทุกคน silk satin ต่างจากซาตินปกติยังไง คือผ้ามันอะจะมีความทนทานมากกว่านะคะ แล้วก็ราคาจะสูงกว่าด้วยค่ะทุกคนและที่สำคัญคือคุณภาพดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ทุกคนขาดยากนะคะแล้วก็ผ้าไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปและที่สำคัญคือผูกก็คือไม่หนักแล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วยนะคะ ทุกคน ยางไม่ย้วยด้วยนี่นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนก็คือมันจะมีหนังยางเอาไว้เก็บของด้วยค่ะ ทุกคนนี่หนังยางเอาไว้เก็บของ ต้องบอกว่าซิปดิ มีที่เก็บของด้วยค่ะ ทุกคนเป็นซิปนะคะ นี่เปิดได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะปอแก้วก็จะพกไปด้วยค่ะ ทุกคนก็คือจะพกลิปไปนะคะ ทุกคนเผื่อแบบระหว่างทางอะไรอย่างนี้แบบหน้า drop ลงอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็จะใช้ลิปเนี่ยแหละเติมเข้าไปนะคะ โดยการที่ใส่เข้าไปในนี้เลยค่ะ ทุกคนก็คือ เหมาะกับสาวๆที่แบบว่าขี้ลืมนะคะแบบว่าใส่เหรียญไปก็ได้นะคะ ทุกคนนี่แล้วก็รูดไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคนแล้วก็ใส่ข้อมือนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้เลย แล้วเวลาจะใช้อะไรอีกก็รูดแล้วก็เอาไปใช้ทุกคนคือมันสะดวกมากคือปอแก้วเพิ่งเคยเห็นคือปกติอ่ะก็คือเห็นแบบผ้าปกตินี่แหละ แต่อันนี้คือมีอันนี้ด้วยทุกคนมีซิปด้วยคือแบบ และที่สำคัญนะแม่ค้าทำเองกับมือเลยค่ะทุกคนมีหลายลายหลายแบบให้เลือกมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอแก้วจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้าน Lady Nyla นะคะ ทุกคนที่ส่งของมาให้ปอแก้วรีวิวนะคะ ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะทุกคนเป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกของปอแก้วเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะ รีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยนะคะ ทุกคนไว้เจอกันตอนขึ้นรถนะคะทุกคน ถึงแม่เฮียแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าคาเฟ่ค่ะทุกคน เชียร์คาเฟ่เลยวะ มันก็จะเป็นอ่างใช่ป่ะแล้วก็จะมีดอกไม้ค่ะทุกคนแล้วก็ให้เราถ่ายนะคะคือที่ปอแก้วมาปอแก้วจะถ่ายกับดอกไม้ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดู เราก็ได้เลือกดอกไม้แบบธีมดอกไม้มากทุกคนนี่เห็นไหมจากร้านเลดี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นพิกัดไว้ให้ตรงนี้ นะคะนี่ทุกคนเห็นไหมข้างหลังมันจะเป็นอ่างนะคะทุกคนเป็นอ่างเก็บน้ำแม่เฮียนั่นเองนะคะทุกคนก็คือ เป็นชื่อที่เรามานั่นแหละ แล้วก็เขาจะมาถ่ายตรงโซนนี้กันนะคะทุกคนโซนนี้คืออะไร เนี่ยค่ะทุกคนคือส่วนมากเขาจะมาถ่ายตรงนี้กันนะคะเพราะมันเป็นโอ้โหไม่โฟกัสเลยมันเป็นดอกไม้นะคะทุกคนแล้วก็ข้างหลังมันจะเป็นอ่างนะคะทุกคนตรงนี้เลยเรียกว่าเป็นอ่างแม่เฮียนะคะทุกคนเป็นของมช.นั่นเองนะคะก็คือตอนนี้รอเพื่อนอยู่นะคะนี่กำลังหามุมถ่ายอยู่นะคะทุกคนไม่รู้จะถ่ายตรงไหนดีแบบถ่ายคนเดียวแป๊บนะ ประเด็นคือมันจะไม่ใช่อ่างที่เราจะถ่าย มาถ่ายอะไรวะเนี่ย เราก็ได้เจอเพื่อนเราแล้วนะคะทุกคน <laughs> มาเลย
ก็หลังจากที่ถ่ายรูปกันเสร็จนะคะ เราก็ได้มาคาเฟ่ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่เราถ่ายเลยค่ะ ทุกคนชื่อว่า เฟิร์นเพสโซ นะคะ ทุกคนก็จะมีทั้งของคาวของหวานแล้วก็น้ำค่ะ ทุกคนคือใครหิวก็คือมากินที่นี่ได้เลย
ตอนนี้ก็ได้ถึงคาเฟ่นะคะทุกคน
และอันนี้ก็จะเป็นอาหารของเราเองนะคะปอแก้วก็ได้เข้าไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนไปทาลิปเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้มัน drop มากนะคะ แต่ปอแก้วอ่ะไม่ต้องกลัวที่จะลืมกระเป๋าไว้ที่โต๊ะแต่อย่างใดเลย เพราะว่าฉันมี item ติดตัวอยู่แล้วก็คือหนึ่งอย่างจ้า นี่เลยจ้ะ เลิศไหม
ใครเอ่ย ตอนนี้เรายังไม่กลับบ้านนะทุกคน ยังแวะกินอยู่อีก จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปอแก้วด้วยนะคะปอแก้วลงคลิปทุกวันอังคารนะคะ ทุกคนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะคะทุกก็ใครสนใจก็สามารถไปได้ ถ้าไปคือให้ไปประมาณสักบ่าย 3 4 โมง 5 โมง 6 โมงนะคะเพราะแสงมันกำลังสวยเลยนะคะ ทุกคนสำหรับหนังยางนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ IG Lady Nyla นะคะ ทุกคนแม่ค้าน่ารักมากฉันพูดอย่างนี้เลยแม่ค้าน่ารักงานดีนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดอะไรคะ
กดอะไรคะกดอะไรคะกด
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
เอ อ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ ทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ระวังระวังด้วย
เฮ้ยมืดจริง